สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผม Nkoopper Channel ซึ่งวันนี้มากับเพื่อน เรียกว่าเพื่อนที่พากันไต่แรงจนถึงมาแรงแดงนี่แหละครับ มา <laughs> เพื่อนที่เพิ่งตื่น อันนี้นะครับก่อนตาที่เราจะถึงตาสุดท้ายก่อนขึ้นฮีโรอีกซีซั่นนี้นะครับ ซึ่งหลังๆนี้ผมจะต้องทำคลิปดองเพราะว่ามีธุระครับ ว้าว เข้าเลย อ้าว มันค้างอีกแล้วฮะ ใช่แล้ว ต้องปิดเสียงเพื่อน <laughs> มันเริ่มกระตุกฮะ เวลาที่เปิดไมค์แล้วเล่นกับเพื่อน What the mail What the mail แหม เราอยู่ฝั่งได้เปรียบนะฮะ รู้เลยฝั่งนู้นได้ยินแน่นอน ฝั่งนู้นได้ยินแน่นอน แต่ยูทูบเบอร์นะ แหม เอ้า กระตุกฮะ ฝั่งนู้นกระตุกฮะ ผมก็ดีไม่ใช่เหรอ เฮ้ย คุณกระตังฮะ มีคนมาโบกว่ะ เฮ้ย ลืมเอา skill อันนั้นมา เอ้า เอ้า เพื่อนตายแล้วเหรอ อุ้ย กระสุนหมดฮะ แหม่ อู้เสียงหมัดปะเนี่ยเมื่อกี้ หรือเสียงอะไร เสียงหมัดเนี่ย เฮ้ย เสียเปรียบแล้ว ลากหัวไม่ได้ครับพอดี เสียใจเลย ยังไงมันต้องขึ้นมา เชื่อไหม อุ้ย จะโดนยิงหัว จะโดนยิงหัวนะวัยรุ่น เพื่อนลงไปแล้ว คือประเด็นคือไม่ได้เอาพิก้ามาด้วยไงฮะ โอ้โห จังหวะนี้ไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ โอ้โห เพื่อนเราจะไหวไหม เราต้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้เพื่อนนะ มันยังเต้นอยู่เลยอ่ะ ดู แอคอะ แอค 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 ผมอาจจะหนาวหนาวหน่อยนะครับ พอดีพัดลมพัดใส่ ขอระเบิดหน่อย อ้าว ไม่มีละ ไม่มีใครได้ละ แหม่ งั้นต้องซื้อเองฮะ ต้องพึ่งตัวเอง ตีลังกาสเต็ปไปหนึ่งที damage 272เหรอ โอ้ my god go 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 โอ้ย บุกมาอย่างนี้ เสร็จโจร <laughs> เดี๋ยวรอเพื่อนมันมานะฮะ อุ้ย จุกหลบไปหนึ่งทีนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปซ้ำเขาก่อน อู้ลูกซองฮะ ทุกคนครับ ผมได้ลูกซองครับ อยู่ข้างล่างแน่นอนนะ ไหนก่อน อ้าว อยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้างบนเหรอ กัปตันได้ยินเสียงไหมเนี่ย กัปตัน กัปตัน ฮัลโหล เป็นไรวะ อย่าบอกนะแบตหมดเนี่ย เฮ้ย เอา ทำไมไม่เปิดไมค์อ่ะ ไม่อยากได้ให้คนดูได้ยินหรอก ไม่เป็นไรฮะ เราสั่งใครไม่ได้ ไป คลิปนี้อาจจะพูดน้อยนะฮะ เบื่อ เกลียดด้วยแหละ อุ้ย โดนหัวด้วย อุ้ย มันหนีไปแล้วฮะ ไม่ อ้าว ข้างหลัง เพื่อนข้างหลัง ข้างหลัง สวย สวยงามมาก สวยงามที่สุด ทีนี้เราก็ชนะแล้วฮะ ชนะอย่างสมเกียรติอีหลี เรียบร้อยฮะ เอ้า ล้ม ได้ไงครับเนี่ย ตานี้ผมไม่ได้โชว์อะไรเลยนี่ น่าเศร้าเลยนี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราหาปืนที่เหมาะสมเนี่ย AC80 ฮะ AC80 เราต้องใช้อย่างยิ่งนะฮะ ทำไมไม่เปิดไมค์จะได้สื่อสารกันได้ไม่ใช่หรอ เพื่อนผมไม่เปิดไมค์ แย่จังเลย หัวเราะด้วย หัวเราะด้วย เทคนิคนะฮะ เราต้องลากขึ้น นิดนึง การทัชมืออะไรสักอย่าง เฮ้ย ทำไมมันไม่โผล่เลยอะ มันกดออก เฮ้ย มีตัวกดออกด้วย อุ้ย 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 สไนฮะ อยู่ข้างบน sniper อยู่ข้างบน แหม ตอนนี้ผมไม่ได้โชว์เลยเว้ย ต้องเล่นมุมเหลี่ยมนะฮะ โอ้ เหมือนเพื่อนจะจัดการได้หมดเลย เราไม่ได้โชว์ฟอร์มเลย เอาเพื่อนโดน โอ้ ไม่ได้โชว์อะไรเลยอ่ะ งั้นเราต้องไปตุ๋ยด่างมัน เสียงหมัดดังมากนี่ ดูดิดูดิเสียงหมัดดังชิบหายเลย ลองต่อยอีกสิ ไม่ต่อย อะไรเยอะขอบคุณครับ อ้าวมีคนขโมยปะเนี่ย ชัดเจนว่ามีคนขโมย โอ้โห เจอโจรฮะเจอโจร เจอโจรปล้นโจรปล้นระเบิดนะ โจรปล้นระเบิด อ๋อข้างบนไม่มี เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวฮะมัน เรียบร้อยฮะ ชนะครับโอ้ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่นไต่แรง ก่อนที่จะขึ้นแรงนะฮะเราจะมีแบ่งเป็น2คลิปนะเพราะว่า ไม่อยากทำคลิปเยอะฮะขี้เกียจด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะ <sighs> โอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ